สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะก็มาดูแม่มะลินะคะ ก่อนเข้านอนนะคะ วันนี้นะคะพ่อควานเรานะคะก็ได้โยนหญ้าอีกหนึ่งซาเล้งนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคะแนนนะคะ ของแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ท่านได้เติมคะแนนเข้ามานะคะ ช่วยให้แม่มะลิของพวกเราได้กินได้อิ่มท้องนะคะ เป็นพระคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะพ่อควานเราโยนแล้วนะคะหญ้าให้แม่มะลิเรานะคะ แม่มะลิตัวโตมากนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะสำหรับคะแนนของแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ช่วยเติมคะแนนให้พวกเรานะคะ ให้ช้างของพวกเราดูกองหญ้านะคะพ่อควานนะคะ ได้กินผลไม้ได้อิ่มแล้วยังโยนหญ้าอีกเยอะแยะเลยนะคะ ก็ได้คะแนนจากแม่พ่อใจบุญนะคะ ที่ท่านได้เติมคะแนนเข้ามานะคะ ได้กินทั้งต้นสับปะรดนะคะ แล้วก็หญ้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ ผลไม้ของเราก็หมดนะคะพ่อควานเรานะคะ ก็จะพาแม่เจ้าคุณเข้าที่นอนแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แม่เจ้าคุณอิ่มได้กินอิ่มได้ กินได้อิ่มท้องนะคะ จากคะแนนของแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ เติมคะแนนช่วยพวกเราวันนี้นะคะพ่อควานเรานะคะพาแม่เจ้าคุณไปแล้วนะคะ ไปที่นอนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่พ่อจ๋าสำหรับคะแนนนะคะ ก็ฝากแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ เมตตาช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกวันนี้นะคะ ได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองโชคลาภก้อนโตๆนะคะ คิดสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะ ได้ดังใจปรารถนานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่พ่อจ๋าตอนนี้พ่อกวนเรานะคะ พาแม่มะลิแม่เจ้าคุณเราไปที่นอนแล้วนะคะ ส่งแม่เจ้าคุณเข้าที่นอนนะคะ วันนี้นะคะ แม่พ่อใจบุญนะคะ ท่านมาเหมาคะแนนให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดูแม่มะลิเรานะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะมาเจอแม่ตะวันเรานะคะ กินส่วนแบ่งนะคะ ส่วนแบ่งจากแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ท่านได้เติมคะแนนเข้ามานะคะ
ครั บกราบสวัสดีครับพ่อพ่อแม่นะครับ
พ่อควานเรานะคะจะจัดป้อนคะแนนของแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ เมื่อคืนท่านได้มาช่วยนะคะ เหมาคะแนนให้แม่ตะวันได้กินได้อิ่มท้องนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ป้อนเลยนะครับ
จัดป้อนเลยนะคะ ให้แม่ตะวันได้กินได้อิ่มท้องนะคะ แม่ตะวันแก่กว่าเพื่อนนะคะ แม่พ่อจ๋าท่านใดที่ไม่เคยเห็นแม่ตะวันนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่ตะวันนะคะ ได้กินผลไม้หวานๆนะคะ จากคะแนนของแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ท่านได้เมตตาเข้ามานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆคะแนนทุกๆกำลังใจนะคะที่ช่วยนะคะ ครอบครัวของเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ กราบขอบพระคุณแม่พ่อใจบุญทุกท่านด้วยนะคะ ที่ท่านได้เมตตาพวกเรานะคะ ให้ช้างชราได้กินทั้งผลไม้หวานๆแล้วก็หญ้าอ่อนๆนะคะ แล้วก็ได้ต้นสับปะรดด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทองโชคลาภก้อนโตๆนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ท่านนะคะ ได้ดั่งใจปรารถนาด้วยนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครองท่านทั้งครอบครัวด้วยนะคะ สาธุสาธุนะคะ ฝากแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ครอบครัวของเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราทั้งสามเชือกของพวกเรานะคะ ยังรอความเมตตาจากแม่พ่อใจบุญทุกท่านอยู่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ